มันจะเกิดที่
ภารกิจมื้อนี้
โอ้ย น้ำก็ดี
เข้าป่าหามิ้ม ดี นี่มิ้มกลางกอไผ่ เดี๋ยวภารกิจเราจะเอามันออกมานะฮะ เดี๋ยวพี่
ควัน ควันอยู่ห้องใด
จับ
ควันอยู่นี้
มาทางนี้ชาติกล้วย เห็นบ่พี่น้องเห็นมิ้มบ่ ก็คือบ่เห็น
โอ้ไปพุ่นงอกพุ่นมนเข้ามายัง
ออกมาได้ไหม
ใช่ป่าตะวัน
เอามาเบิ่งผู้พิชิต
ป่านี้ป่ายังนี่
ผู้พิชิตมิ้ม หน้าตา
เป่ามีปูนด้วยนะนี่ก็
อันนี้ผู้อีหยังผู้เตรียมอีหยัง
ลองดูลองเบิดเลยลอง
ฮะเตรียมกินมิ้มบ่ <laughs> เตรียมเตรียมกับครูทาเรียบร้อย
มีปูอยู่แล้วไม่แพง ป่านี่มั้งจ๊ะ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวคอยทางไม่ก็
อืม
<laughs> มีครูเลยนะ
ปูนอะไรอยู่รอบใจนี่ละ
มันออกมา
น้ำขึ้นน้ำปลาน้ำนี่พระเจ้าเป็น มัน ไหนที่ปู
แม่มันเริ่มมาแล้วบาด
โอ้ยน้ำบ่เป็นน้ำ
<laughs> เอาหมวกกันน็อกมาให้กูแบบ
ต่อไปดิ
กูอันนี้ก่อนเดี๋ยวแล่นว่าท่าน เรามาดูภารกิจ
ใช่หมองอะไรมัน
ได้ละ
ใช่ อืม
ก็ติดทุกสถานการณ์ อ้าวทำสารคดีเนาะ แม่นมาแล้ว
ออกโตๆเนี่ยยาสูบเบิดเลยเด้อ
อย่าสูบเป็นพันมาใหม่เด้อ เออมันเถ่าละ แม่มันมาแล้วนะครับ ภารกิจพิชิตมิ้ม
ง่าย ง่ายง่ายก็ออกหล่น นะ
ไม่เตือนอยู่ตรงนี้ เด็กอยู่เล็กโคตรเนาะ
แม่นว่า
เออสร้างนี่แหละมาเฮ็ดแมงนี่ก็ให้นี่
โหกว่าสัน
ว่า ว่าเฮ็ดอยู่ก็ง่วงพุ่น
หมอเอาง่าย หมอเอาง่ายๆก็บ่ไปเฮ็ด
เฮ็ดแมงยังไม่เฮ็ดหยัง
อยู่ในเลิกปะโท
เฮ็ดบ่สลาดจ้ะ
พังมีมครับพังมีม
ควร กอกยาไง
ลงเข้าไปเลย
<laughs> บ่ได้ก็ได้
สารคดี
โอ้ยนี่น่ะเฮ็ดสวนกันเลยว่านเฮ็ดอยู่กับไผเนาะหามเอ้ย สอดหน้าสอดหลังอยู่
สารยากขนาด
เดียดกูละน้อยเด้อ
มันเถ่าเหรอ ผู้เอามีมือฉมังของเฮาสองคน
อืม
อืม
ข้าเจ็บไป
อืม อืมอืมอืม เห็นบ่เห็นห้างมันบ่ ห้างบักใหญ่ ดูแล้วอ๋อกูบางไงเด้อ
ว่าว่าบ่อยากให้เพิ่นแตกนี่แต่ว่าเพิ่นเอายาก
อุ้ยห้างบักใหญ่ห้างบักใหญ่ เห็นน่ะ
อันนี้ก็เฮ็ดโหดเอาน้ำเอาหนีจะโดนนี่เดียว
คือมาเห็ดหออยู่ยากแท้
ว่าได้มาจากพิธีที่ทานปานนี่เด้
เออ
เพราะว่าบ่อยากให้เพิ่นแตกกันได้เด่น
เฮ็ดยาก
ง่ายเดียว มาแล้ว
ว้าวทำน้องพ่อผู้หญิงกัน
นี่เหรอ
ทุกช็อตเด้อล่ะบอกให้ไปเฮ็ดจุโกบักม่วงพูดแนวมันสิเอาง่าย
ว่าตัว โยด
โยดอีหลี
ยกออกได้ก็น่าจังมาดนะ
อยู่เหลือข้างหลังเนี่ย
เลือดเลียดบายมองเลย ไปน้ำบ่กู
มาแล้วของจริงบัดนี้
อืม
โอ้ยโยดเอาสวยมาก
เอาเก็บปูเงี้ย
เอามึงมากูใส่นี่บ่ เอวได้แล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว อีกอันหนึงบ่
นี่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 
มา ภารกิจ
โอ้ยมึงไง
ภารกิจสำเร็จ ได้ซ้ำนี่
พวกนี้เชื่อดิ
ภารกิจกูกูถือได้ซ้ำนี่
ขุนหนูน่าเอาไปเหรอ
ย่อยเสือเจ้าเด้อ
อุ้ย อุ้ยหวานหวาน
อันเพิ่นเอามาใส่อันนี้
สำเร็จภารกิจสำเร็จ
ผึ่งไตง่วมง่วมอยู่ในอันนี้มัน
สดๆจากกอไผ่
มันสิถอนสิเบิดแล้วว่าสิห่างแล้วดี
นี่มีดอนก็มีอีก
นักแม่มัน
ภารกิจสำเร็จ
แม่มันมันละโยชน์ ว่าเพิ่นว่าแม่มันออกมาเบิดเอามาใส่อันนี้ให้ลูกลูกที่ถือมาอัน
สิว่าง
มันมาเห็นเฮามัน
เบิงน้ำหวานอุ้ยสดสด
เลี้ยวเห็นเฮามันเฝ้า
บ่แม่นบ่แม่นแม่มิมแม่บีแม่ผึ่ง
ไปซ้อมน้ำน้ำนี่
พ่อใหญ่บ้านหัวหินนี่โอ้ย
ย่างน้ำ
ๆอาใส่นิ่ม
แซ่บ
โซ่ดูละหนูใส่นิ่ม กินได้บ่ อืมเป็นตาแซ่บนี่น้ำหวานกินดูละหวานบ่โอ้ยน้ำหวานเยอะ
น้ำหวานมันนี่
ยกด่างไงใหญ่ๆแม่นะ
น้ำหวานมัน
ยกกระดามอันน้ำค่ำ
เบิ่งสิกินให้เบิ่งหวานหวาน
ต้องจำอันนี้
น้ำน้ำอันนี้มัน
แม่ง
น้ำมันสิปักปาก
เอามาก่อนไงดอนดู
อืม
ดีมาดู
ไปเจ็บโว้
อุ้ยน้ำหวาน
ไปดวงเหล้าบาน
อืมแซ่บ
เหล้ากินเมาเป็นตานาย
แซ่บบ่หนู สดๆจากกอไผ่
โอ้ย
สดพุ่นน่ะน้ำหวาน
เจ้ากูว่ามันห่างใหญ่ปานนี้เดี๋ยวมันเด็ดนั่นแม่
สดๆจากกอไผ่
โอ้ยน้อยกินอืม
เอามันมีแค่มองนี่บ่น้ำหวาน
ทีเดียวบักใหญ่ๆมัน
จ้ำน้ำมันตัวลูก เอออันนี้
มีบ่แซ่บบ่
แซ่บบ่ง่ายดอน
อื้อหือ
แซ่บ
แซ่บหวาน
แซ่บเอากินมานี่
ว้าวนี่แม่เว้ย
แซ่บ
เตอร์ว่าโฆษณา
แซ่บ
กินอีหยังกินนอนบ่
มาได้อกินนิ่มแซ่บเออแซ่บ
บ่ เมื่อมาได้ใส่
เอามาแต่ป่า
กอไผ่
มาแต่ก็ไผ่
มาแต่กอไผ่
มีแต่กิน
อุ้ยมันหยดบ่ล่ะนี่
ก็บ่ปีน
เว่าบ่ปีนเว้ย
ต้องให้เว้า
ใช่แล้ว
ดีๆได้
จิ้มมันสิบ่
มันก็เผ็ด
ใช่ บีมาดูล่ะ บีมาแบ่งกันกระจิ้มมันสิบ่
เออ
ขึ้นกับหมอง
โอ้ยไล่มันหันเร็วๆๆ
คือแซ่บเหรอวะ
แล้วลีนแน่เลย
จะได้แซ่บแต่แซ่บมัน
อืมแซ่บปะ
เอาเด้อหันว่าอยู่
อืม
ว่าแล้วโดนก็ได้อะโอ้โห
โอ้เห็นหมดก็ดีเนาะย่อยแท้ๆด้ามยศนี่พันก็น้ำจัวเอาน่ะ
แซ่บพี่น้อง
โอ้อันนั้นย่อยมันก็หวานอยู่แล้ว
โคตรได้ล่ะ
เอาหมดไปนี่
มันไม่หันขาจานพาน
เท้าคนหล่นเลยเนาะ
เออมันถอดแล้ว
อันนี้มันถอดมืดหลายแล้ว
จึงว่าแม่มันหลายตัวมันถอดออก
บ่นางห่างน่ะ
แม่มันเลยหลาย
มีดิฮะ
เออแม่
ลูกแล้ว
มาห้างกิน
ห้องอีกเร็ว
ยาดีตัวน่ะ
หืม
ยาสารพัด
เอาสิมาบีบน้ำมิ้ม
น้ำกับเป็ดตะยานเถอะ
ง่ายในตะไลเฮียตัว
โอ้ยมึงเนี่ยน้ำส้นสูง
บ่พี่อายเรื่องหลายแผลกว่ายังได้มือสวยเพิ่น
ตอนอันดังมันเนี่ยอันนี้น้ำมันก็สี
วันกันไว้อยู่
อืม
เราไม่ได้วิธี
น้ำมันก็สีไหลหันทางนี้ไปหาหน่ะดอนได้ไหมทางน้ำมันออก
นั่นล่ะออกแล้ว
เป็นเนี่ยน้ำมันน่ะจะว่าเราได้ระวังเด้อนี่ก็ดี
ตัว
จุบเขาละห้วยได้กินเลือด
สดสดน้ำผึ้งสดสดอืมเนาะหนูนากินกับปลาแดกเนาะ
เออ
มันยังบ่อันนั้นเนาะ
มากินบ่
เออ
มันอยากอันนั้นแต่ว่า
มันอยากห่าง
มันเป็นแรกๆน้ำมัน
มันเฒ่าแล้ว
เต็มหน้ามันช่วงนี้นะ
ดอกช่วงนี้ได้อเหรอเขาว่ามันเอาดอกไม้กำลังออกเด้เดือนสี่เดือนห้าเดือนห้านี่ล่ะ
ช่วงนี้นะ
น้ำมันหลายนะ
อืม
แม่นอยู่